ร่วมสนับสนุนโดย บีอิ้ง บอดี้ไลน์
พอยัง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 
อ๋อ อ้าวนี่ไม่ใช่ fashion week เหรอ
พอแล้ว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 ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอแล้วเหรออ่ะ สวัสดีคร
คุณผู้ชัมค่ะ
บ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทา งกระเป๋าเดินทางตอนนี้เดินทางมาถึงทองหล่อ
ถูกต้องเป็นเส้นแบบว่าเศรษฐกิจนะครับของประเทศไทยเลยเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมคนหล่อ
ใช่ค่ะ มาทองหล่อก็ต้องมาหาคนหล่อ
เอ๊ะเกี่ยวปะ ถูกไหมมันเกี่ยวไหมทองหล่อ
แต่คนไม่หล่อก็มีนะโทเยอะแยะเลย
ต้องบอกอย่างนี้พี่อาน่าเขาบอกว่าย่านเนี้ยไม่มีวันหลับไหลโดยเฉพาะร้านที่เรายืนอยู่ที่นี่เลย
ราตรีนี้ไม่เคยหลับที่ทองหล่อ
ถูกต้องที่ Wine Republic นะครับหรือว่าสาธารณรัฐประชาชนชาววาย เขาบอกว่ามีคนหล่อเยอะมากยิ่งตอนดึกๆเปิดตอน5
เธอ
โมงเย็นนี่แหละถึงตีหนึ่ง
ยันไปถึงตีหนึ่งเลย
คนหล่อนั่งแน่นร้านเลยพี่น่าบรรยากาศแสนดีวันนี้พี่โก้เลยถือโอกาส
งั้นอยากเจอคนหล่อแล้วล่ะ
พามาเจอคนหล่อรับรองว่าหล่อสุดๆจริงๆ
จริงหรือป่ะ อย่าหลอกดาวนะ
ไม่หลอกดาวเลย
หลอกกับผู้ชายที่บ้านไหม
หลอกกว่า
เลิศป่ะ
คิดนานนิดนึงอ่ะ
หานานมากเลยคนที่หลอกกว่าเนี่ย
ไป ตามมาเลยไปเจอคนหล่อ
ป่ะ โกหกชะละหน้าดูฟาดด้วยกระเป๋าเลยนะจ๊ะ
ตามมาเลยพี่น่าเห็นไหมบรรยากาศร้านก็จะเก๋ชิคดูไฮโซ หรูหรา
โอ้ยตกแต่งชอบนี่มากเลยพี่โก้
นี่
chandelier
ถูกต้องนี่เขาสำหรับลากกระเป๋าขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อเหรอนี่เป็นรุ่น
นี่เขาจะมา ใช่เห็นไหมเป็นสายพาน
โอเค ฉันทำมั้ง
แล้วก็วางอย่างนี้
เดิมก็
เลิศ
ตัวเองก็เดินไม่ค่อยรอดละ
เนี่ยมันนี่ลากนี้
อ่ะเออช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อย
อันนี้ไงลากมาขึ้นมาสิ
เออเลิศเลิศเลิศ
เดี๋ยวเจ้าของร้านเขาด่าแน่เลยเขาเป็นราวจับดันมาวางมันแล้ว
โอเคแหมไหนบอกว่าที่ลากกระเป๋าไงแล้วคนหล่อๆอยู่ไหนอ่ะ
เอ๊ะ คนหล่ออยู่ตรงไหน
อยู่นี่ครับ
นั่นไงพี่นะเสียงคนหล่ออยู่ตรงนั้นนั่นเองอ่ะโอ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดี
้ เลิศสวัสดี
สวัสดี
พี่โก้สวัสดี
คร
ค่ะ
ฮาน่าคั
บ
สวัสดีค่ะพี่
รับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหม
บอย
น้องบอยพิษณุมาทั้งทีอ่ะพี่
มา
อ่ะ
นั่งเลยนั่งอ่ะนี่นั่งนี่
ฉันนั่งก่อนฉันนั่งฮะ
เอาแล้วใครนั่งตรงนี้อ่ะ
นี่พี่ไง
เอาเหรอเอาแล้วฮาน่าเอานั่งนี่แทน
ตลอดเลยคิดว่าฉัน
ไม่
นั่งเก้าอี้ฉันชิดไม่ได้เหรอยะ
ถ้าเกิดนั่งอย่างนี้มันจะเป็นหน้ากระดานเกินไป มันมาถ่ายบัตรประชาชน
แล้ว ทำไมฉันต้องนั่งนี่ไม่นั่งใกล้
วันนี้ผมมันมาออฟเด็ก
เป็นผู้หญิง
ๆอ๋อ ออฟเดต
เขา off แล้ว
ออฟแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้ off
ออฟไม่ได้ไง
off ไม่ได้แล้ว
หมดอายุ
ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยกว่าจะได้คิวยากมา
นี่
โอ้ไม่ถึงขนาด
ก
ขอตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย
นั้นพี่โก้
เพิ่งได้คิวปี
ตั้งแต่
นี่ขอตั้งแต่
นี้
รายการ เก่า
One Night Only ยันมาเป็นอะไรนะ
ตั้งแต่ใช่ My precious thing
My Precious Thing มาเป็นกระเป๋าเดินทาง
จนฮาน่าลูก2 ขวบ
2 ขวบ
เนี่ยกว่าพี่เหน่งเขาจะเคลียร์คิวให้เวลาขอคิวคุณบอยต้องขอคุณเหน่งนะ
เออ
คุณเหน่งเขาคุมทุกอย่าง
ทั่วราชอาณาจักรมาด้วย
วันนี้มาด้วยวันนี้มาด้วย ฮะ
นี่ไง
พี่เหน่งนี่
ฮะ
ประกบคุยอยู่เนี่ยโอ้ยคุมอยู่สุดฤทธิ์นะกล้อง
น้อง รักสุด
อืม
ซูมไปดูสิหน้าพี่เหน่งเขาใน
ฤทธิ์ ดูซิ
อ่
อย่าได้คิ
เลิศ
า
วพี่บอยต้องหาพี่เหน่งให้เจอก่อนนะคะ
ใช่
เออ
<laughs> คนหรือผีฮะหายากขนาดนั้น
นี่พี่บอยเดี๋ยวก่อนพี่บอยเนี่ยตั้งแต่
จ๋า
AF แรกเลยใช่ไหม
F2 ครับ
F2
F2
AF2
F2
F2
AF2 ตั้งแต่วันนั้นจนทุกวันนี้กี่ปีแล้วนะ
7 ปีแล้วฮาน่า
ก็ AF ตอนนั้นมันมี9อ่ะ
เธอ
7
7 ปี
7ปี
ตั้งแต่7 ปีที่แล้วจนทุกวันนี้งานเธอยังชุกขนาดนี้
ถูกต้อง
ทำยังไงบอกหน่อยสิ
ก็ถือว่าได้รับโอกาสที่ดีมากกว่าเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วที่สำคัญเลยคือ
อ่าฮะ
ไม่รู้ว่าทำยังไงแต่เรามีความรู้สึกว่าผู้ใหญ่เอ็นดูมากกว่าครับเราไปสามารถไปทำงานได้หลายๆที่ทุกที่หลายผู้จัดหล
อืม
โอ้ไปทุกค่ายเลย
ายบริษัทที่เขาผลิตรายการอะไรเงี้ยฮะ
ทุกช่องด้วยไหม พี่บอยไปช่องอะไรมั่ง
ผมจะไป
9 5 9
359
AF เนี่ยมีหลายรุ่น
ครับ
รุ่นหนึ่งผลิตกันทีเป็น 10 20 คนสิริ
อืม
ฮะ
รวมแล้วเนี่ยหลายร้อยชีวิต
จริง
แต่คนที่แบบว่าโดดเด่นเนี่ย
<laughs>
top 5 top 10 ชื่อบอยพิษณุต้องติดอยู่
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ถูก
เพราะว่าบอยพิษณุเนี่ยทำได้หลายอย่าง
มากครับ
ตั้งแต่พระเอกยัง
ร้องเพลงพระเอก
ตัวร้ายจะเขาก็ถึงทุกบทบาทเธอ
ละครเวทีก็เล่นอีกละครเวทีเรื่อง
อืม ตอนนี้
รัก
อะไรนะ
เธอเท่านั้นสุนทราภรณ์ The Musical
เธอเท่านั้น
อ๋อ
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่4แล้วฮะ
เออ เห็นไหมล่ะ
เรื่องแรกเลยก็เงินเงินเงินตอนนั้นออกบ้าน AF ใหม่ๆ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ได้สักปีหนึ่งแล้วก็พี่หนุ่มกิติกรเขาก็ทำ
อ๋อฮะ
เงินเงินเงินขึ้นมา
อืม
อืม
คราวนั้นเป็นครั้งแรกที่เล่นละครเวทีแล้วก็มาต่อด้วย
อืม
เร่ขายฝัน
อืม
อ่ะฮะแล้วก็มาสุนทราภรณ์เหมือนกันกว่าจะรักกันได้
อืม อืม
อ๋อ
ของปีแรก
ใช่
อ๋อฮะ
แล้วก็เว้นไปปีหนึ่งปีที่2ผมไม่ได้เล่นผมมาเล่นปี3ปีนี้ฮะเธอเท่านั้นสุนทราภรณ์
อืม พี่บอยทำมาทุกสาขาอาชีพในวงการแล้วเนี่ย
ฮะ
หลงรักอะไรมากที่สุด
หลงรักอะไรมากที่สุดเหรอผมหลงรักทุกอย่างผมพูดตรงๆนะ
อืม อืม
คืออะไรที่มันเป็นโอกาสที่เรามีโอกาสได้ทำงานในวงการนี้ผมคิดว่าเราโชคดีที่เรามีโอกาสได้ทำผู้ใหญ่แบบหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้เราตลอดแต่ผมว่าทุกงานเลยดีหมดแล้วก็ชอบหมดเลยที่ทำอยู่
อืม
อืม
ทุกวันนี้นะเพราะว่าอะไรที่ไม่ชอบผมจะไม่ค่อยอยากจะไปแตะมัน
7
ใช่
ดี
ปีในวงการ
ครับ
เล่นละครไปแล้วกี่เรื่อง
โห เยอะมากพี่โก้ผม
ช่วยเอามือเผื่อ
คือผมว่าถ้าจำไม่ผิดนะ 20
เอาเท่าที่จำได้ โอ้โ
นี่
น่าจะ 20
20 ปีที่เข้าวงการละครกี่เรื่อง
ไม่ถึง5เรื่อง
<laughs> เป็นไงล่ะ
ผมว่าน่าจะสัก20เรื่องประมาณ 5ปีอะครับ
ฉัน
เอาแล้วตอนนี้อัปเดตเลยที่แบบ On air หรือว่าให้เราติดตามในปีนี้
5-6 ปี On air อยู่ ในปีนี้ก็มีมัจจุราชสีน้ำผึ้งครับ
อ่า
อืม
ที่กำลังถ่ายอยู่แล้วก็
ฮะ
อืม
เดี๋ยวรอละครของพี่ไก่วรายุทธก็
อืม
อ๋อ
พี่ก็ติดต่อไปแล้วคือจริงๆผมไปขอเขาเล่นเองแหละ <laughs> บอกยังไงเรื่องนี้ต้องมีผมนะพ่อไก่แจ้ไม่ได้เลยอะไร
อ๋อ
เหรอ
อยากเล่น
วันหลังส่งชื่อพี่ไปเป็นแม่บอยก็ได้พี่ขาดแม่หรือเป
อ๋อ
<laughs> โอ
ล่าอะไรอย่างเงี้ย้เอ
อ๋อ
ยังสวยเลยไม่แม่หรอก
าพ่อกับแม่ไป
พี่เล่นเป็นไก่อะไรอย่างนี้ได้เป็นไก่เป็นควายเป็นวัวเป็นอะไรเงี้ยเล่นได้ทุกบทบาท
ก็คือละครอีกสองเรื่อง
ละครอีกสองเรื่องครับปีนี้ฮะแล้วก็
อืม
อืม
เราก็ยังมีพิธีกรรายการประจำอยู่
อ่าฮะ
มีบันเทิง 5หน้าหนึ่งมีตลก
อืม
อ๋อ
6 ฉากนะฮะแล้ว
อืม
อ๋อ
อืม
ก็ เดี๋ยวก็มีรายการติดต่อเข้ามาอยู่ตอนนี้ใช่ฮะ
ก็คือเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงเลยทีเดียวแต่จริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าโก้เนี่ยกับบอย
ครับ
เรารู้จักกันตั้งแต่สมัยเราที่แบบเยาวแรกรุ่น
เยาแรกรุ่น
ถ้าพี่เหน่งไม่มานางจะแอปเลยนะว่าได้เสียกันมาแล้วตั้งแต่เด็ก
เออ นี่ไงนี่ไง
พอดีพี่เหน่ง
<laughs> อย่าไปบอกเขา
อย่างเงี้
มาด้วย
สิ
ยเขาไม่เรียกว่าแอป
ฮะ
เล่าเลยทำไมอ่ะแค่นี้
อ่ะตกลงได้กันไหม
ได้
<laughs> สองที
เออ
เฮ้ย
สองที
ตอนเมาด้วย
แต่เขาไม่ติดใจเขาเลยบอกว่าพอขอเป็นสองครั้งสุดท้ายในชีวิต
วาย
เมาส์จริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาก็ดีมากความสามารถ
ฮะ
อืม
หัวใจน่ะมันก็ต้องแบบว่าอาจจะเต็มไปด้วยแบบสาวๆที่เข้ามาลายล้อมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
แต่เราไม่ค่อยได้เห็นข่าวของบอย
ใช
อย่างนี้เลยเนาะ
่
คือเรื่องความคือความรักดีนะจริงๆแล้วผมก็4
เป็นไงบ้าง อืม
ปีกว่าละ4 ปีกว่าที่ก็ได้รู้จัก
อ๋อ
คุยกัน
คนคนหนึ่งใช่ฮะรู้จักคนคนหนึ่งก็คือดูกันไปคืออย่างบอยไม่ชอบคือเห็นบอยเป็นคนลันลาอย่างเงี้ยฮะแต่
อ๋อ อ่าอ่า
เราไม่ค่อยชอบเปลี่ยนแฟนบ่อยๆเรามีความรู้สึกว่าความรักมันมีค่ามัน
อืม
อ๋อ
การที่ใครสักคนที่จะมีโอกาสได้เจอกันแล้วทำความรู้จักกันแล้ว
อืม
อ๋อ
เราก็คือเราจะรู้จักใครเราก็ต้องให้ใจเขาอะเราจะไม่เปลี่ยนใจบ่อยๆอะไร
อ๋อ
อื
เงี้ยฮะความรักตอนนี้ก็เลยโอเคนะครับมันก็4
ม
ปีกว่าๆละ
โอ
เป็นสาวนอกวงการใช่ไหมพี่บอย
้
นอกวงการนะ
เออจะนอกหรือจะกึ่งจะในนะแต่
หรือกึ่งหรือไง
นี่คุณรู้อีกแล้วหรือคุณก็
ถ้าเกิด
แหมคุณมาอินไซต์หมดทุกเรื่อง
ไม่หรอวะ แฟนเขาสวยเขาเป็นขายาว
อุ้ยไม่สวยจะคบทำไมล่ะนี่
เขาชอบ
ยาวเท่าเธอไหม
สเปคเป็นนางงามหรือเปล่า
โอ้
เออ
เอาสิเอาสิ
พอแล้วพอแล้วพี่โก้พอแล้ว
ยิ้มแล้วก็ bye
บอย
พอแล้ว
bye
บอกว่า
พอแล้วมันจะไม่มีมันจะมีคนรู้ก็ตรงนี้แหละ
จะหลุด จะหลุดก็เพราะอีนี่นี่แหละในรายการนี้
เขาอุตส่าห์เก็บมาตั้ง4 ปีนี่บอยพี่น่าจะ
แล้ว
คือไม่
บอกให้นะ
วันนั้นไปเดินสวนกับฉัน
ได้เก็บนะคือพูดตรงๆ
เอาไปพาดส่วนกับพี่โก้รู้โลกรู้นะจ๊ะพี่จะบอกให้
พลาด พลาดไปกินข้าวดันไปกินร้านเดียวกันอีก
โอ้โห
ผมลงจากร้านนี้มาพี่โก้กำลังจะขึ้นพอดี
ผิดมากผิดมาก ผิด
ผิดมาก
นี่แล้วเขาหน้ากันนะหน้าเขาตกใจมากเลยนะ
ผิดมาก เขาหน้าเขาเจือนเลยฮะ ทักไม่ถูก
อ๋อพี่ก็
ตอนแรกตั้งสติอยู่อะทักไม่ทักทักไม่ทักทักไม่ทัก
ไม่เห็นต้องตั้งสติเลยแหมพี่โก้ก็ไม่ใช่เป็นคนแบบเอาไปพูดเยอะแยะเนาะ
ดีแล้วที่ทักรู้ไหม
เออ
แหม
พูด
แกเล่าออกรายการทีวี
พูดไม่จะบอกให้นะดีที่ทัก คนไหนไม่ทักทำเฉยโอ้โหพรุ่งนี้เลยในรายการพูดแต่เช้าเลยนะรายการสดทุกรายการที่นางทำนางนี่เลยค่ะเออ
โอ้หนักเลยนะ นางพูดหมด
พี่น่าแล้วจะเหลือคนที่คบฉันไหมเนี่ยฉันไม่เคยทำอย่างนั้น
ฮะ ไม่มี
ไม่หรอกพี่โก้ไม่
นะ
ไม่มี
พูดอยู่
เออ
ก็ไม่
แล้ว
ไม่พูด
พูด
มีแต่ใส่ไข่เข้าไป
แต่พี่โก้เขาแปลกเนอะเขาด่าใครคนไม่โกรธเนอะ
โอ้ยโกรธ
เออ
เออ
ฉันไม่เคยด่าใครเลยนะเป็นคนมีแต่มิตรใช่
อ๋อเหรอ
อืม
กัลยาณมิตรทั้งนั้นแล้ววันนี้เราลากกระเป๋าเดินทางมาพี่บอยเคยดู
อืม
ใช่
รายการเราใช่ไหม
ฮะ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 
ใช่ไหมเป็นแฟนคลับรายการเราอยู่นะเออเนี่ย
ครับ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 
เออ
นะโคลี่นะ
กระเป๋ารายก
โอ้
กระเป๋ารายการของเรา
าร กระเป๋า
อันนี้ไม่มีแบรนด์
นี่นะ
เดินทาง
อะไรติดบ้างเหรอคะ
ไม่มีเลยเราแบบว่าใสๆเบา
เออ เราก็จะเดินทางไปกับศิลปินที่เราชื่นชอบใช่ไหม
ๆใช่
ฮะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องถามพี่บอยก่อนว่าพี่บอยเนี่ยมีของที่แบบติดตัวเสมอในการเดินทางไหมสามสิ่ง
ใช่ สามสิ่งที่ติดต้อง
อืม
มีอะไรบ้าง
ติดกระเป๋าเดินทางพี่บอยเลย
ต้องติดกระเป๋าเดินทางเลยเหรอครับ
ใช่หรือกระเป๋าที่ตัวก็ได้ไม่ว่ากัน
ใช่
คือ
ไหนลองค้นดูสิ
เออนั่น
โอ้ยติด
โอ้อีกนิดเดียว
อะไรแข็ง
นี่
เท่านั้นแหละครับพี่
ขอให้ได้เฉียดขอให้ได้เฉียดนิดนึงก็ยังดีเออ
<laughs> อีกนิดเดียวเท่านั้นข้ามมาฝั่งนี้ละ <laughs> เออเลย
ต่อ
<laughs> ไม่ล้างมือด้วยนะคืนนี้
ต่อต่อ
เอออะไรที่ติดตัวเหรอครับ
เออ
ใช่
กระเป๋าตังค์ต้องมีอยู่แล้วเนาะ
กระเป๋าตังค์
โอ้
แว่นกันแดด อันนี้
โอ้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ผมเป็น คนติดแว่นกันแดดมากไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ติดมาก ไหนลองถอดสิ
ไม่จริงตาแดงหรือ
บางที
ตาไม่ได้เป็นไรนะ
ไง อ๋อตาเขาไม่ได้เป็นอะไรนี่
ไม่ได้ตาแดงแต่คือเรามี
เออ
เอออย่าพี่โอ้หล่อ
ความรู้สึกว่า เอ้ย
เออเออเออ
โอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว้นะ
ย 7 ปี 10 ปีที่ผ่านมาหน้า
เออ
ผมไม่จะติดปิดบังตีนกาด้วยแหละครับผม
ไม่เปลี่ยนเลย
โอ้
ไปที่ลาลาน่าคลินิกได้เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้เขาเรียกว่าเสน่ห์
มีอะไรฮะมีอะไรฮะ
จัดการให้คลินิกของพี่หน้าลบทุกอย่างเลยใช่
ลบทุกอย่างเลย
อ๋อ
ลาแล้วนะหน้าตีนกาลาแล้วนะหน้าไม่ดีหน้าอะไร
เลิศ
เหรอ
มีหมดเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่หน้าเนี่ย
ลบความทรงจำมีป่ะ
ตึงอย่างนี้เลยนะตึงไปถึงหู
มี ตึง
หูเลยหูตึงไม่ได้ยินอะไรเลย
เลยนะ
ฉันไม่มีศัลยกรรมไม่มีดึงจะมีฟิลเลอ
อ๋ออ๋อ
เออ
ร์โบท็อกร้อยได้นะร้อยปุ๊บหน้าตึงเลย
อ๋อ
อ๋อร้อยได้ด้วย
เออมีของมาให้น้องบอยดู
อืม
อันนี้มีอะไรอ่ะ
ฮะ
มีอะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์อะไรเปล่าเนี่ย
มี เดี๋ยวนะอยู่ไหน
กระเป๋านางของเยอะ
เปล่านี่
เออ
มีครีมมาร์คเดลาลาน่าให้พี่บอย
อ๋อ
อันนี้ให้เหรอ
เออ
ให้สิ
พระเจ้า
ให้สิ
อ๋อปกติเคยได้ของฟรีจากนางที่ไหนล่ะ
ที่คลินิกลาลาน่า
อ้าวจริงมาก
โอ้ฉันปกติฉันงกนะ
เออ
จริงเหรอ
แต่บอยน่ารักรู้จักกันมาเป็น10 ปีให้เลย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
เออ
มาร์คเดลาน่านี่ดีมาก
แล้วถ้าหมดใช้ดีแล้วทำไงอ่ะ
โทรมาบอกเลย
เออ
เดี๋ยวส่งบินไปเก็บทีหลัง
เออ
เออ
ให้เล่นให้เล่นนี่อยู่ตรงเอเชียทีคพี่บอย
กับโครีซีรั่มอันไหนดีกว่า
เออ
ฮะ
กัน
โอ้ยโคลิสิ
อุ้ยอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
นี่โคลิสิแล้วหน้าเด้งสิ
โคลี่เขาไม่ค่อยมีมาร์คเราไม่
เออ
อันนี้เป็นมาส
แย่งราย
นี่
หน้า
กันฮะมีเหรอ
มีม้าเหมือนกัน
มีไหม
มีมาร์คแต่ไม่ดีเท่าพอก
เออเออ
เขาเกตสวยงามนะคุณ
เลยนะนอนพอก
เออ
ประมาณ
สวยงาม
นั่นแหละ
กี่นาทีกี่นาทีหลับไปเลยเหรอ
ฮะ หลับไปเลย้ทาเหมือนครีม
โอ ย
night cream หลับไปเลยตื่นมา
อ๋อหนาไหมหนา
เออ
หน้าเดียว
ไหม
เต็มที่เลย
พอละ
แต่
หมดแล้วเดี๋ยว
พอละ
ของพี่โก้
ให้ฟรี
พอละ
เขาต้องทาหนาๆ
พอละ
ไม่ต้องหนาไม่ต้องหนา
นะ
พอละเดี๋ยว
เขา
ของเรา
มีสินค้าอีกหลาย
ถึงจะเห็น
คุณภาพดีหนาไม่ต้อง
ตัว
อ๋อไม่
พอละ
ไม่ต้องหนา
ต้องหนา
พอละ
ฮะ
มาสินค้าต่อไปของฉันเลยดีกว่า
โอ๊ยฉันพูดเหนื่อย
นี่รายการอะไรอ่ะ
ฉันพูดเหนื่อย
เดี๋ยว
ฉันว่ารายการนี้ว่าทีวีไดเรกฉันพูดเหนื่อยฉันกินน้ำกันนะ
เออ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 โอ้ ตาย
Being Body Line หุ่นดีไม่มีหน้าท้อง
มันดียังไงอะต่อเลยอะ
<laughs>
อ่ะถึงขนาดนี้ละ
ไฟ <laughs> มันมีไฟเบอร์เหมือน3,000 มิลลิกรัม
อิ่มเหรออิ่มใช่ไหม
เยอะที่สุดในตลาด
อ๋อ
อิ่มใช่กินแล้ว
ไม่เลยกินอาหารกินอะไรพี่บ่อยกินเต็มที่มันมีไฟเบอร์มันไปช่วยย่อย
อ๋อ
อ๋
ช่วยสลายช่วยดูดซึม
อ๋อ
อ
ตื่นมาคล่องเลย
อืม
คล่องเลยลุ
อ๋อ
เออ
ปลื้ดเลยปลื้ดเลย
ความหวานหวานจากผลไม้แอปเปิลกับองุ่นเขียวไม่มีน้ำตาลใดทั้งสิ้น
อ๋อ
อืม
นี่พี่บอย
พี่โก้ก็มีเหรอ
<laughs> ฉันว่าแกต้องขายอะไรอีกแน่นอน
พี่บอย พี่บอยว่าเป็นไงบ้างเขา
พี่โก้ผอมมากไม่จริงๆคือตอนที่ผมถ่ายวิงเจ้าเสน่ห์ผมเจอพี่โก้ไม่เจอ ก็ไม่ได้เจอเขาพักใหญ่ๆนะ
ใช่
พอมาเจออีกที พระเจ้า พี่โก้ไปทำอะไรมาแบบผอมลงไปเยอะมาก
15 กิโล 15 กิโลพี่บอย3 เดือน15กิโล1เดือน7 โล
15 กิโล นอกจากดื่ม Being Body Line แล้วทำอะไรคะ
เรามีเคล็ดลับเนี่ยรู้แล้วเหยียบเลยนะคุณผู้ชมอย่าแบบอย่าให้รู้เลยนะ
อ่ะงั้นไม่ต้องบอก
เหยียบ แล้ว
ลาคาร่าทรีบล็อกบล็อกแป้งบล็อกไขมันแล้วก็เร่งการเผาผลาญกินก่อนอาหารแค่15นาทีพี่บอยคือแบบว่าเป็นแท็บเล็ตอย่างนี้เลยนะแล้วก็กินก่อนอาหารกินฟึบมันจะไปกลางกากใยดักแป้งดักไขมันแล้วก็ดูดแล้วพรึสตอนเช้าเนี่ย
ถ่ายออกมาเป็นไขมันป่ะ
ถ่ายมาเลยเขาการันตีเลยนะ1 เดือน 5โลไม่ไม่ไม่มันดักทั้งแป้งด้วยทุกอย่างเลยแล้วก็เร่งการเผาผลาญ
เป็นไขมันป่ะ อ๋อดักแป้งด้วยเหรอฮะ มีมาให้ป่ะ
มีเอาเป็นว่า
มีให้ต้องให้พี่บอยต้องให้พี่บอยนะ
เอาอันนี้นะพี่บอย
ต้องให้เดี๋ยวผมไปบอกต่อ
ถ้าพี่บอยนะ
เอาอันที่เหลือ
นะเหอะ
กินน่ะ
ไป
ถ้าไม่ลง คืนเงิน
จริงป่ะ
และราคาไม่แพงพี่บอย
เท่าไหร่
590 บาท
เฮ้ยถามจริง
งั้นเอามาอันนี้ให้พี่บอยใช่ป่ะใส่กระเป๋า
แล้วโปรแกรมของเขาเนี่ยนะพี่บอย
ปกติเขาไม่ให้
คือ 4 กล่อง
ไม่ให้
2,360 ลดเหลือ 2,200 ไม่พอแถมอันนี้เลยพี่บอย
ถอดสร้อยมาด้วย
จี้อะครับผม
จี้
ถอดมาด้วยถอดมาด้วยถอดให้
นี่
จี้อย่างงี้ถ้าจี้นี่ผมจะเรียก
พี่บอย
จี้
ตำรวจแล้วนะ
ถอดมาให้พี่บอยด้วย
นี่มันเป็นโจรหรืออะไรเนี่ยโอ้ยกันนะเบาๆค่ะ เป็นจี้ rose quartz อันนี้นะแล้วมีมังกรเนี่ยเขาล้อม rose quartz อีกที rose quartz เนี่ยตามหลักเขาบอกว่าช่วยในเรื่องพลังแห่งความรักเมตตามหานิยมมูลค่า
นี่ค่ะคุณผู้ชม
2,800 บาทนำเข้าจากญี่ปุ่นนะ
อันนี้ก็ให้ผมเหมือนกันเหรอ
ให้
ให้ไปเลยสำหรับคนที่โทรไป 20 สายแรกที่เบอร์
แล้วทำไมมันเบาลงล่ะ
02 263 5969
เดี๋ยวก่อนทำไมพี่โก้เสียงเบาลงอันนี้ไม่ได้นัดกันใช่ไหมฮาน่า
ให้ ไม่นัดปกตินางไม่ให้ใคร
นี่สดมาก
สรุปที่ตัว
เหรอ
เราเก็บไปเลย
ไม่เหลือเลยสักอย่างหนึ่ง
สวยเนาะ
เรื่องความรัก
อะ
ขายเสร็จแล้วเรามาเรื่องพี่บอยมากดีกว่า
แล้วพี่บอยตะกี้ถึงสิ่งที่เท่าไหร่แล้วนะ
ถึงที่3
2ยัง2ไปแล้วแว่นไง
2 แว่นไปแล้วเหลือสิ่งที่ 3ไง
หัวแว่น ครีมกันแดด
ครีมกันแดด
เป็นคนผิวขาว
อู้เดี๋ยวเอามาให้
อมชมพู
อุ้ยพี่บอยเดี๋ยวจะเอาครีมกันแดดอาราน่ามาให้
ไม่น่าพูดเลย
ครีมกันแดดอาราน่ามี
มีเหรอฮะ ลาน่าก็มีด้วย
เดี๋ยวเอาครีมกันแดดให้เลิศ
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับ
แต่ว่า
นี่แหวนเอาไหมล่ะเอาแหวนไหมอันนี้แหวนจากสวารอฟสกี้อันนี้ก็ให้
แหวนของอะไรอ่ะ
อุ้ยถอดไม่ออกอ่ะ
พี่โก้
ช่วยหน่อย
เดี๋ยวผมช่วยถอด
เร็วเร็วเร็วพี่บอยช่วยหน่อยช่วยถอด
แล้ว ฮาน่าช่วยเลย
มาทริปการเดินทางก่อนพี่บอย
ครับผม
มีทริปไหนที่พี่บอยประทับใจมั่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกฮาน่านิดนึงฮาน่าไม่รู้ใช่ไหมเมื่อกี้บอกพี่โก้ไปแล้ว
ว่า
ว่า
บอยเปิดบริษัททัวร์ด้วย
เลิศ
ใช่ทัวร์ผมตอนนี้ผมเปิดบริษัททัวร์ 10 August Holiday ครับมันก็เริ่ม
มีเบอร์โทรไหมเบอร์โทร
0868891880
ฟังไม่ทันอีกครั้งหนึ่ง
086
0868891880 หรือว่าเข้าไป Facebook ก็ได้ครับ
Facebook เขียนว่า
ก็ 10 August
ทุกประเทศได้หมดเลย
ทุกประเทศได้หมดเลยฮะแต่อเมริกาไม่ต้องมานะ
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราก็คุยกับพี่บอยมาได้สัก
ครับ
พักนิดๆหรือพักนานๆก็ไม่รู้นะ พี่บอยก็ต้อง
เวลาครึ่งชั่วโมงเองเหรออยากจะสักชั่วโมงหนึ่งตัวเอง
มี หมดละเวลาหมดละที่เหลือต้องไปนอนต่อกันที่บ้านแล้วล่ะ
ต้องไปขายของอะไรเงี้ย
ต่อกันเอง
ต้องถามพี่บอยว่ามีทริปไหนไหมที่อยู่ในความทรงจำแล้วก็
ครับ
จัดทัวร์มันก็เยอะแล้วอะ
ฮะ
ชอบมากเลยเป็นที่ประทับใจ
ที่ประทับใจใช่ไหมครับ
ใช่
ชอบที่สุดในชีวิตเลยก็คือญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นไปบ่อยแล้วไปเป็น10รอบแล้วผมก็
อืม
อ๋อฮะ
จะอะ ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่า
มันเหมือนเป็นเมืองที่สองที่เราจะไป
ถูกต้องแต่ถ้า
เออ
อ๋อ
เป็นอะไรที่ประทับใจเลยที่เราไปเนี่ยประทับใจสวิส
เพราะ
สวิสเป็นเมืองที่แบบคนไม่วุ่นวายคนไม่เร่งรีบ
อืม
แล้วเหมือนภาพวาดพี่โก้เราไปเรานั่งรถไฟไปอ่ะคือแบบมันสวยทุกที่ทุกมุมเลยคือแบบเหมือนภาพวาดอะแม่น้ำแบบสีครามสวยตัดกับ
สวยทุกที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ
ต้นไม้สีเขียว
อืม
แล้วอากาศดีๆอะไรเงี้ยเมืองน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแบบอินเทอร์ลาเกนอย่างเงี้ยที่ไปอะครับแบบเฮ้ยมันสวยมากมัน
อืม
เหมือนเมืองในเทพนิยายอะเหมือนเราไปอยู่แล้วชีวิตเราจะแบบยืนยาวต่อไปอีกเป็น
และกิจ อ่าฮะ
เออ
ร้อยปีอะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันมีออกซิเจนมีโอโซนเยอะ
ถูกต้อง
ใช
มีโอ้โหออก
่
อ๋อ
มาสูดอากาศก็มีความสุขแล้วแบบ
อืม
เออว่ะประเทศนี้เขาเจ๋งจริงๆแต่คงไม่มีโอกาสไปบ่อยๆเพราะมันแพงมาก
มันไปไกลด้วยแล้ว
แล้วมันแพง
แล้วแบบเราไป
แพง
มาก
อะไรไปเล่นสกีอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ได้สกีครับผมขึ้นไปจุงฟาวยอร์กครับก็ขึ้นไป เขาเรียกว่า Top of Europe อะฮะ
อ๋อ
แต่มันต้องขึ้นเป็นเขาวิวัฒนาการเรื่องทำรถไฟเขาก็เจ๋งมากนะ
ใช่
คือเขาเอารถไฟเนี่ยเจาะผ่านภูเขาขึ้นไปจนขึ้นถึงไปถึงยอดเสาอะครับไปถึงยอดเขาอะเห็นวิวหมดเลยแล้วเป็นแบบทะเลน้ำแข็งแบบ
อืม
มันสวยมาก
อืม
สวยมาก
ประทับใจมาก
ถ้าพี่บอยได้ไปอีกหนึ่งที่จะแนะนำให้ไปทำที่สวิตคือกระโดด
บันจี้จัมป์หรอ
ลงมาจากเขาเหรอ
ไม่ใช่
ขึ้นไปถึงบนแล้วก็โดดลง
ไม่ใช่เหมือนกระโดดร่มอ่ะแต่เราไม่ได้กระโดดร่มแบบกระโดดมาจากเครื่องบินนะจ๊ะเราวิ่งวิ่งไปบนหน้าผาอย่างเงี้ยแล้วก็วุบไปเลยอ่ะ
ก็ตายสิคะพี่ฮานะ
ไม่เรามีร่มของเราไงจ๊ะอันนี้เป็นกีฬาที่
ลงอะไร
เท่ที่สุดมันที่สุดแล้วก็แบบ extreme หน่อยแต่ว่า
extreme หน่อย
ไม่พี่ก็วิ่งวิ่งไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบออกไปจากหน้าผาเลยแล้วก็ล่องเลาะไปเรื่อยๆ
อ๋อเป็นกีฬาใหม่เหรอ
อ๋อเหรอ
เป็นกีฬามันมีนานแล้ว
แล้วมีคนไปกับเราปะครับ
ก็จะมีให้คนก็ได้ถ้าเราเก่งกาจพอเราก็ไปของเราคนเดียว
ก็ไปคนเดียว
อ๋
ผมไม่ไหวว่ะ
เขาก็รอ
อ
ขนาดบันจี้จัมป์อ่ะเรายังไม่กล้ากระโดดเลยอันนี้ต้อง
ไม่
โนไม่กล้า
ให้กระโดดไปก็
ไม่พี่บอยมันไปปุ๊บร่มมันจะพยุงเราให้เราบินไปเลยอ่ะเหมือนเราเป็นนกอ่ะบินไปเรื่อยๆบินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสวยมาก
ฮะ อืม โอ้ยเจ๋งเจ๋งอืม
ในโลกกว้างใบนี้มีอะไรให้ทำอีกตั้งหลายอย่าง
ใช่
ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นไกด์แล้วอย่าทำรายการทีวีเด็ดขาด
ฮะทำไมฮะ
ถ้าจะทำรายการทีวีนึกถึงพวกเรา
ถูกต้องฮะ
แล้วพวกเราจะไปกับทัวร์ของ 10 August
ใช่
นะไปถ่ายทุกที่ได้
<laughs> เออน่าทำ
ก่อนจากไปพี่บอยฝากอะไรหน่อยไหมคะ
ก็อยากจะฝากผลงานเรื่อยๆของบอยแล้วกันนะครับก็จริงๆแล้วปีนี้ก็ปีที่7เข้าปีที่8แล้วแหละสำหรับวงการบันเทิงอะไรเงี้ยฮะผมก็ยังสนุกสนานอยู่แล้วก็จริงๆต้องขอขอบคุณแบบผู้ใหญ่ทุกคนมากๆเลยที่ให้โอกาสดีๆของให้บอยในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่คอยสนับสนุนเราไม่ว่าจะเป็นมาตามงานหรือว่าจะอยู่ตามมุมไหนของประเทศไทยอะไรเงี้ยแต่เวลา เรามีงานมาทุกคนก็แบบคอยมาโพสต์ผ่าน Facebook บ้างหรือว่า Instagram บ้างอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นกำลังใจที่ทำให้เราแบบ ตั้งใจทำงานต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณมากๆเลยจริงๆตรงนี้ครับและที่สำคัญก็ต้องขอบคุณพิธีกรสองคนนะครับ
อืม ครับ โอ้ขอบคุณครับเราต้อง
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ
ทัวร์บริษัททัวร์บริษัท
ขอบคุณด้วย
ครับบริษัททัวร์ด้วยครับ
ทัวร์เทนอกัส
Holiday ครับก็ฝากธุรกิจอีกหนึ่งอย่างที่ผมตั้งใจทำกับมันมากๆ
อ่ะเบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
086 889 1880 ครับ
รักบอยชอบบอยก็อย่าลืมเชียร์บอยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ใช่ค่ะ หาของก่อนเลยค่ะ
ว้ายของกันโอ๊ยตายแล้วของ ผลิตภัณฑ์ลาคาร่าทีบ็อก
ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์
บล็อกแป้งบล็อกไขมันเร่งการเผาผลาญอันนี้
อันนี้ก็ของพี่เหรอ
02ไม่ใช่เป็นผู้บริโภคเฉยๆ
อ๋อผู้บริโภค
022635969นะครับโทรไปเลย
เป็นผู้บริโภคแล้วได้ตังค์ไหม
นี่เลยครับลาลาน่าครับผมฝาก
จ้า
ใช่ค่ะ
ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับครีมดีๆผมใช้มาละ
ลาลาน่าคลินิกค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพิ่งให้เอง
Being Body Line หุ่นดีไม่มีหน้าท้องค่ะ
ฮะ
ดื่มแล้วดีจริงๆค่ะ
จ้าแล้วต้องขอขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำด้วยนะครับนั่นก็คือที่ร้าน
ครับ
Wine Republic นะครับอยู่ตรงหัวมุมทองหล่อซอย10เลยเปิด
ใช่
บรรยากาศดีมากนะตัวเอง
บริการตั้งแต่5 โมงเย็นเป็นต้นไป
ใช
สว่ยงามแล้วก็เท่มาก
ใครชอบไวน์ก็มาจิบไวน์ได้ชิวๆจ้ะ
ใครอยากเจอคนหล่อๆก็มาแถวทองหล่อก็จะเจอ
เออแล้ววันนี้เราลาไปก่อนเนอะคะกับรายการกระเป๋าเดินทาง
นะ ได้สำหรับใครอยากจะติดตามพวกเรานะ Facebook search คำว่ากระเป๋าเดินทางกดคลิกไลค์กันได้เนาะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีคร บขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครัับ
ขอบคุณคร บ
นะครับบ๊ายบาย